จบไปแล้วกับศึกกีฬากระชับมิตรสุด Exclusive ของสองค่าย White Rose Gym นำทีมโดยภณ ณวัสน์ น้ำตาลพิจักขณา เอมี่อุทานพร กับค่ายกระทิงทองยิม อ๋องสิทธาน นำทีมเป็นไต๋นัฐนิช เอนจอยธิดารัตน์ที่เปิดตัวถือธงแบ่งทีมสุดยิ่งใหญ่ บรรยากาศในงานแฟนๆ ได้ร่วมเล่นเกมแบบใกล้ชิดกระทบไหล่ งัด skill นักมวย คิดไว แม่นยำ แข็งแรง ทะลวงหมัดกันแบบไม่มีใครยอมใคร พร้อมสุ่มหา lucky fans รับรางวัลสุดพิเศษในงานแบบเซอร์ไพรส์กระชากใจแฟนๆ นับ แปด ให้อยู่หมัดไปเลยค่ะ
สนุกมากครับ แต่ละเกมคือทุกคนแบบว่าเต็มที่กันมากๆ ทีมเราเรียกได้ว่าทีมเวิร์คครับ
คนกระโดดเชือกไวมากไม่น่าเชื่อ
ดีใจมาก ๆ ค่ะที่เขาให้กำลังใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์กันมาให้กับพี่ ๆ นักแสดงทุกคนนะคะ ก็เล่นเกมวันนี้สนุกมาก
ค่ะ
Energy ล้นหลามเวอร์
ทุกทีเนี่ยเราอาจจะเจอกันทางหน้าจอแต่ว่าวันนี้เราได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบดีใจ
The แบกเรา enjoy เขานำทุกคนเลยอะแบกทุกคนได้ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ
ไม่เคยคิดถึงพี่โบ๊ทเท่า
วันนี้มาก่อน
วันนี้เลย ก็สนุกสนุกทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราก็ยังไม่เคยทำในกองค่ะ ก็สนุกสนุก
เรียกว่าตรงโจทย์ตรงเป้าหมายเลย เพราะว่าต่อให้เราแข่งขันกันขนาดไหน สุดท้ายแล้วมันสร้างความสนุกสนานให้กับทั้งแฟนคลับแล้วก็ตัวนักแสดงเอง ก็อยากจะให้มาเจอกันอีก